เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะ แล้ววันนี้ก็อยู่เจ้าตัวละครที่มีชื่อว่า The Trickster นะ หรือว่าเจ้าจีอุนนั่นเอง add-on ที่ผมจะเอาไปนะน้ำอัดลมฟองฟู่กับลายเซ็นของจีอุน ซึ่ง 2 อันเนี้ยจะทำให้เจ้าจีอุนเนี่ย มีดได้ไวขึ้นนะ มาดูที่ perk กันบ้างนะครับ perk แรกประจุไฟฟ้า เมื่อเซอร์ล้มลงนอนนะในระยะ 32 เมตร เครื่องจะระเบิดทันทีและสูญความคืบหน้าไปที่ 8%นะ คำสาปนะครับ ความพินาศ perk นี้เมื่อเซอร์ลุกออกจากเครื่องปั่นไฟนะ เครื่องจะทำการระเบิดอัตโนมัติ perk ที่ 3 นะสอดส่องและทำลาย ขณะไล่ล่า รัศมีความน่ากลัวจะเพิ่มขึ้น 8 เมตร แต่จะลดลง 8 เมตรในเวลาอื่นนะครับ เครื่องทรมานสตรีเหล็ก คุณสามารถเปิดตู้เก็บของได้รวดเร็วขึ้น 50% ผู้รอดชีวิตที่ออกจากตู้เก็บของนะจะติดสถานะปล่อยกำบังเป็นเวลา 30 วิและกรีดร้อง พร้อมเผยตำแหน่งให้เห็นเป็นเวลา 4 วินะ เครื่องเส้นที่ผมเอาไปก็จะเป็นโมรินั่นเอง ไปดูกันในเกมเลยครับ อยู่ในเกมแล้วนะ แล้วด่านนี้คือกำแพงเยอะด้วยไง นี่คืองานหยาบละ คือเจ้าจีฮุนมันเหมาะกับแบบ ด่านแบบโล่งๆนะ นี่หนึ่งที แพทหน้านะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเจ้าจีฮุนจะเปิด ตู้เก็บของอ่ะไวมากเลยนะ มีคน ร้อยล่วง สักทีได้ไหมอ่ะ ไปนี้เลยละกัน ผมเปิดเกมมาดีมากเลยนะผมคิดว่าแย่ซะอีกนะเนี่ย โอ้ นี่ถือว่าดีนะเริ่มเกมมา หนึ่งเครื่องที่ผมแขวนได้แบบ 3-4 ครั้งเลยนะ ร้อยช่วยกันแล้ว หวด นะ ที่แขวนอยู่นี้ลืมไปเลย ร้อยฮะ ช่วยกันแล้วนะ หรือเปล่า ช่วยกันแล้ว เปิดตู้ก่อนนะ เปิดอันตีนะ ย่อไม่ย่อนะ วิโมลิได้แล้วอ่ะ ดูโมลิกันดีกว่านะทุกคน skin นี้ผมก็เพิ่งซื้อมาซื้อวันนี้เลยด้วย ผมชอบ นี่โมลิก็เท่ดีนะ คนนี้ก็โมลิได้แล้วครับ ไปดูข้างล่างกันอีกนะที่เดิมเลย นี่ เมื่อกี้มีคนมาเก็บกล่องพยาบาลนะ คนนี้ก็โมลิได้เหมือนกันนะเนี่ย ที่โล่งๆก่อน ตรงนี้แล้วกัน เอ้า สวย โหที่นอนด้วย ทะลุกำแพงมาแล้ว เอาหลุมอยู่ใกล้ๆด้วยไง เฮ้ยเกมนี้มันจะเป็นใจอะไรขนาดนั้นนะ เดินเลยประตู เอาออกไปแล้ว รอดหนึ่งนะ ดูแต้มเลยครับ 19เองอ่ะเกมไวมากเลยนะ ใช่ปะเมื่อกี้ใช่คนไหม นี่ไง ไหนละ หนึ่งที ล้มไปดี นี่แล้วกันโล่งๆ โอ้โหหนึ่งคนหนึ่งเครื่องเลยอ่ะ แล้วเจอ โอ้โหโทเทมเราเกิดใกล้เครื่องอ่ะ เสียโทเทมไปแล้วนะ อ่าฮะ อุ้ยเป็นบ้าน เรียบร้อยสวย เข้าแมสไปเลยแล้วกันแมสใกล้สุดนะ เลย อื้อหือเสร็จจนได้ว่า ลงไปทางไหนล่ะ อ่าฮะมีคนช่วย นี่ไงที่ดี สวย อ่านี่ไง มันต้องมีคนอยู่ใกล้ๆนะเครื่องจะเสร็จได้ไง เกมนี้น่าจะรอดเยอะนะเนี่ย อื้อหือรอดสี่เลยว่ะทุกคน ได้โมลี่หนึ่งคนว่ะ ประมาทไงออกได้ไม่ออก ประมาทนะ ร้อยเก็บหนึ่ง สวย อีกสองคนน่าจะแบบรอเราไปส่งแล้วแหละ น่าอยู่ประตูนู้นนะอ่ะออกละ ดูแต้มเลยครับมีคนประมาทหนึ่งนะเมื่อกี้ แต้ม20,000นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ